สวัสดีครับพ้อกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ มื้อนี้เช้าวันที่ยี่สิบสามนะครับผมมกรานะครับ ปีหกสี่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกบักม่วงครับ ปีนี้บักม่วงนี่เป็นดอกซ่าครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นน้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้ของข้าเจ้าได้ครับผม ของเจ้าของวัติครับพี่ครับอยู่ฝั่งขวานะครับผม ฝั่งขวาครับ เป็นมหาชนกนะครับ มหาชนกครับผม ดอกปีนี้รู้สึกว่าจะออกซ่านะครับ แล้วก็ออกบ่สม่ำเสมอนะครับ ออกบ่ทุกต้นนะครับ ทุกยอดเบิ่งนะครับ ยอดนี่ครับยาวแล้ว เบิ่งอีกยอดหนึ่งบ่ทันได้เป็นหยังอยู่ครับผมกำลังแตกตุปูติปีนะครับ นะครับ ต้นอื่นๆว่าสั่นก็บ่มีดอกปานใดนะครับ ดอกบ่ทันมีครับ อันนี้สิปลายมกราแล้วเด้ สิปลายมกราแล้วครับ ออกซ่า มันสิดกบ่บุครับปีนี้ สำหรับผู้สนใจเด้อครับเด้อ อยากซื้ออยากขายก็ ติดตามกันไว้นะครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดอกผักม่วงก็กำลังออกครับผม บางต้นนะครับ คักแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นออกจนบานแล้วครับ ดอกมันน่ะ ทุกปีครับต้นนี่ ออกก้อนหมู่ทุกปีเลย ปีนี้ดอกบานคักแล้ว ดอกบานคัก มะม่วงมหาชนกครับผม ก็มีโชคอนันต์แน่แซมปลาปลายนะครับ ก็สิมีเพชรบ้านลาดอยู่สี่หาต้นนะครับผม ป่าบักม่วงนี่ก็ประมาณแปดไร่นะครับ โชคอนันต์จักไร่กว่าๆนี่ล่ะ ก็สิมีเขียวใหญ่แน่ปะปนเล็กน้อย แล้วก็เขียวสามรสนะครับผม เขียวสามรสนี่ มีอยู่ห้าต้นครับบ่ได้ขายครับ เขียวสามรสนี่ไว้เจ้าของกินเจ้าของครับ แซ่บคักแซ่บหลาย เขียวสามรสนี่คักครับ ผู้ใดบ่เคยซิมก็ลองซิมมึงนะครับเด้อ เขียวสามรสนะครับ กินแบบมันนะครับใกล้จะสุกนี่โอ้ยแซ่บ เขียวเสวยนี่คิดไส้ว่าเถอะครับ ขนาดต้นใกล้กันนะครับ เป็นดอกยังบ่คือกันอยู่ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ปีนี้บักม่วงสิเป็นราคาคือปีบางหันบ่ ปีบางหันกิโลละห้าบาทนะครับ หนาสวนครับ มี ท่านผู้สนใจมาเอาหลายคนอยู่นะครับผม พอได้ค่าปุ๋ยอยู่ดอก ปีนี้ก็จะลืมนะครับเด้อ ติดต่อติดตามกันมานะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้บักม่วงไปขายไปกินนะครับผม อันนี้ปลายมกรานะครับ อีกหลังสงกรานต์คือสิได้ขายนะครับผม คันโควิดบ่เซานี่ก็บ่ได้ไปขายไสแล้วครับ ตลาดนัดบ่เปิดนี่ก็คิดยากอยู่ คือปีว่างหั้นนะครับ ออกไสบ่ได้เลยครับ ตลาดนัดบ่เปิดนะครับผม นะครับ นี่แหละครับ คันบ่ได้ฉีดยาเนี่ยก็มีศัตรูพืชจั่งซี้แหละครับ แมงเจาะใบ เป็นฮังเป็นฮังอยู่ครับ แมงบ้งซุมนี่ ตาซังคือหยังนี่ นี่มันน้อยเด้อครับ ปกติต้นใดมีนี่ โว้ย เต็มต้นนะครับ ว่าเลี้ยงแมงบ้งครับ แมงบ้งฮังครับ หลายคัก ขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ลูกซายใหญ่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกบักม่วงครับผม มันออกบ่ซ้ำกันครับปีนี้ ปีหกสี่นี่ ออกบ่ซ้ำบ่เสมอกันเลย ก็ออกหกจังน้อยครับ ทั้งล่าง ใบก็โลน หลายครับ หญ้าก็หกจักหน่อย ครับผม โชคอนันต์ต้นนี้ก็รู้สึกว่าดอกนี่ก็บ่สม่ำเสมอปานใดครับผม ซุมหนึ่งก็บานแล้ว ซุมหนึ่งก็จุ่มอยู่ ครับ ทางหนึ่งก็บ่ทันได้ออกอยู่ครับ บัดมาทางซ้ายครับพี่น้อง ครับ ต้นลิ้นจี่ครับผม ปลูกสี่ห้าปีแล้วครับ บ่ทันได้เป็นหมากอยู่ ครับ มันใหญ่ทับกันจักสิเอาต้นบักม่วงหรือต้นลิ้นจี่แหละครับ ไว้งานนี่ ครับ สับกันแซมกันครับ ต้นบักม่วงมันตายก็เลยเอาต้นลิ้นจี่มาใส่นะครับผม ต้นนี้ก็บ่ทันได้ออกอยู่ครับนี่ สามฤดูนะครับ บ่ทันได้เป็นดอกอยู่ นี่ก็มหาชนกครับ ใบก็เพิ่งแก่นะครับผม ก็บ่ทันได้เป็นดอกอยู่ครับ รู้สึกว่าสิออกหล้าคักอยู่ ออกบ่พร้อมกันคักนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม สำหรับผู้สนใจก็ติดต่อมาได้ครับเด้อ ปีไหนๆก็คือเก่าเหมือนเดิมแหละครับ คอมเมนต์ไว้ครับผม ปีหน้าปีฮื้อปีตึงก็สามารถ ติดตามหรือว่าสอบถามราคาบักม่วงได้นะครับ หรืออยากได้น้ำดอกไม้ก็ได้คือกันครับผม สวนข้างกันครับ เดี๋ยวก็สิเว้าสู่เพิ่นฟังติดต่อกันคุยกันได้นะครับผม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ยินดีน้อมรับนะครับ ทุกคำติชมนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ